G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockzoneTV ซีซั่นที่ 2 นะครับ อยู่ในช่วงของ นัท MyStery นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีสมาร์ทโฟนมานะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ให้น้องบีบีเขาได้ลอง รีวิวสบายๆสไตล์บีบีนะครับ วันนี้ผมเกิดอาการคิดถึงนะครับ ไม่ใช่คิดถึงบีบีนะ คิดถึงการ รีวิวสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เลยมาลองจับสมาร์ทโฟนโดยนำมารีวิวกันบ้างนะครับสำหรับ product ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยจะเป็นสมาร์ทโฟนจากทาง LG นะครับ ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีคอนเซปต์แบบแนวน่ารักคิคุอาโนเนะซึ่งเหมาะเข้ากับหน้าผมมากเลยนะครับ ว่าง่ายๆก็คือไปแย่งน้อง BB เข้ามารีวิวนั่นเองนะครับ ก็ที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือ LG AKA นั่นเองนะครับหรือ LG AKA แล้วแต่นะครับใครจะอ่านยังไงก็ได้นะครับ วันนี้ตัวที่เรานำมารีวิวจะเป็นตัวสีขาวนะครับ ซึ่งตัว LG AKA เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ วางอยู่ตรงหน้าผมแล้วหลักๆเนี่ยผมขออนุญาตใช้เป็นสีขาวเลยกันนะครับ สีอื่นเนี่ยเรามาว่ากันทีหลังนะครับ ดีไซน์หลักๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าออกแนวน่ารักคิคุอโนเนะนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ก็ จะมีฝานะครับเป็นฝาปิดมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเคสแข็งๆนะครับนี่ก็ตัวฝาตัวนี้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปดีไซน์เพิ่มเติมเหมือนอย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีการตกแต่งนะครับดีไซน์ แล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรมาแปะเหมือนอย่างเช่นตัวนี้ หรือจะเอาสีมาวาดนะครับ ให้เป็นออกแนวการวาดภาพหรือสีมาป้ายก็แล้วแต่ตามถนัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เวลาเราถอดออกเนี่ยก็สามารถ สลับฝั่งได้นะครับ ก็จะไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานนะครับนี่ นะฮะเวลาเราปิดฝาปุ๊บก็จะเห็น แววตาของตัวอากะนะครับนี่นะฮะด้านหลัง ก็จะเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกสีขาว มีโลโก้ LG AKA อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านใต้นี่ ขยับขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยความละเอียดระดับ 8 ล้านพิกเซลนะครับนี่แล้วก็บริเวณนี้นะครับจะเป็นปุ่มนะครับ เอาง่ายๆก็คือปุ่ม lock screen หน้าจอนะครับจะอยู่ด้านหลังหรือเปิดปิดเครื่องก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับรวมไปถึงปุ่ม zoom in zoom out แล้วก็ปุ่มตัวเป็น shortcut ของการกดถ่ายภาพนะครับบริเวณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็น LED flash นะครับ1จุดนี่นะฮะ ทีนี้เราขยับมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ เดี๋ยวผมปิดหน้าจอก่อน นะครับ สำหรับตัวหน้าจอนะครับหน้าจอด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยระดับ 720p ก็คือ 1280 x 720 นะครับก็ขนาด HD นะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะเริ่มจากด้านล่างนะครับก็จะมีโลโก้ LG นี่อยู่บริเวณนี้เลยนะครับขยับขึ้นมาโซนด้านบนแน่นอนด้านบนเนี่ยต้องมีกล้องนะครับกล้องหน้านะครับว่ากันง่ายๆก็คือกล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 2.1 เมกะพิกเซลนะครับรวมไปถึงมีเซ็นเซอร์วัดค่าเรื่องของแสงหน้าจอนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับด้านล่างนี่บริเวณนี้นะครับจะมีพอร์ต micro USB สำหรับชาร์จไฟแล้วก็ เชื่อมต่อสาย Connect Data ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีลำโพง 2 จุดอยู่ด้านล่างนะฮะนี่ฮะ ขอบด้านข้างนะครับด้านข้างฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะไม่เห็นมีอะไรนะครับจะมีแค่ร่องตรงเอาไว้สำหรับเปิดฝาด้านหลังซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดฝาหลังได้นะครับนี่เวลาเรางัดนะครับสามารถงัดบริเวณนี้ได้เลย นี่ฮะ ด้านบนฮะ ด้านบนเนี่ยจะมี 3.5 มิลลิเมตรสำหรับ small talk หูฟังไมโครโฟนนะครับบริเวณนี้ฮะนะครับแล้วก็จะมีจุดเล็กๆเอาไว้รับสัญญาณรับเสียงนะฮะง่ายๆนะครับ ขยับมาด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งจะมีช่องเล็กๆบริเวณนี้อันนี้เนี่ยเอาไว้เสียบสายคล้องคอเวลาสาวๆนะครับแน่นอนแหละตัว AKA ออกแบบมาสำหรับน่าจะเหมาะกับสาวๆน่ารักคิคุอนุเนะเอาไว้แบบแขวนคอไปไหนมาไหนนะครับกันหายได้ด้วยนี่ที่สำคัญ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาหลังให้ดูกันนะฮะ เปิดง่ายๆนี่ครับ ตัวฝาหลังก็จะเป็นพลาสติกนะครับจะเห็นแผ่นดำๆบริเวณนี้นะครับแผ่นนี้ก็จะเป็นตัว Near Field Communication ก็คือ NFC นั่นเองนะฮะนี่สามารถใช้งานได้ด้วย ครับ ทีนี้พอเราเปิดฝานะครับเปิดฝาด้านหลังออกมาปุ๊บเราก็จะเห็นตัว body เนี่ยหลักๆจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำทุกเครื่องเลยนะครับเป็น body หลักบริเวณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้รุ่นนี้จะมีความจุอยู่ที่ 2,540 มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถถอดออกได้เปลี่ยนได้ง่ายๆนะฮะคือถ้าเกิดว่าเวลาเราใช้ไปนานๆแบตเตอรี่มีปัญหาบวมบ้างอะไรบ้างนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่ามันจะส่งผลต่อเวลาเราชาร์จค้างคืนหรือแม้กระทั่งเราใช้ power bank ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับแน่นอนผมเจอมาแล้วนะครับด้านบนฮะ ก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบ micro SD card นะครับสามารถเพิ่มหน่วยความจำจากตัวเครื่องได้อีกนะครับสูงสุด 32 GB นะครับ จะเป็น สล็อตบนนะครับสล็อตล่างเนี่ยสล็อตล่างจะเป็นในส่วนของซิมการ์ดนี่ก็จะใช้เป็นแบบ micro SIM นะครับตรงนี้จะมี2สล็อต2ชั้นด้วยกันนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับตัวปุ่มที่ผมชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ตัวไฟ LED นะฮะ ทีนี้ครับจากรูปลักษณ์ภายนอกดีไซน์กันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าตาของ UI เรื่องของฟีเจอร์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับผมก็เข้ามาที่หน้า home ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันใหม่ ปึ๊บนะครับ ใส่ตัว นี่ตัว cover ไปก่อนนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เวลาเรา ใส่ cover ปิดไว้นะครับเวลาเราดึงออกปุ๊บ นี่มันก็จะเข้าสู่หน้า home screen นะครับก็ดีไซน์ก็ออกแนวน่ารักน่ารักตามสไตล์นะครับคิคุอาโนเนะนิดนึงนะครับฟีเจอร์การใช้งานก็เป็น Android ทั่วไปนะครับก็จะมีลูกเล่นฟีเจอร์เข้ามา เติมเต็มนะครับถ้าใครที่อยากได้แบบน่ารักน่ารักมีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรเงี้ยก็สามารถจัดการได้นะครับนี่ add พวก widget เข้ามารวมไปถึงแอปพลิเคชันนะครับ ปกติทั่วไปนะครับหน้าตาของ All App ตัวหน้าตาของแอปเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับและดูสีหวานๆไว้นิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้กดผิดซะงั้น ทีนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในส่วนของสเปคนิดนึงนะครับโดยเช็คจาก แอปมาตรฐานเลยก็คือนั่นก็คือ Antutu Benchmark นี่ฮะ นะครับ เช็คสเปคกันนิดนึงก่อนที่จะไปดูคะแนนกันนะครับ สำหรับตัวสเปคนะครับผมขออนุญาตใช้ Antutu Benchmark ในการเช็คสเปคกันเลยนะครับก็ไล่จากข้างบนลงไปข้างล่างเลยนะครับตัว ซอฟต์แวร์ที่ใช้ OS ที่ใช้ก็คือเป็น Android นะครับเวอร์ชัน4.4 นะครับนั่นก็คือ KitKat นั่นเองนะครับตัว CPU เนี่ยตามสเปคเนี่ยเขาแจ้งว่าเป็น Snapdragon 400 นะครับก็เป็น Quad Core นะครับจะมาใน code name ARM V7 นะครับ ขยับลงมานะครับตัวเรื่องของกราฟิกนะครับก็จะเป็น Adreno นะครับ305 นะครับ resolution ของหน้าจออย่างที่กล่าวไปตอนแรกก็คือ 1280 x 720 นะครับก็คือ 720p นั่นเองนะครับเรื่องของกล้องหลังขนาด 8 ล้านพิกเซลนะครับนี่ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เรื่องของแรมตัวนี้เนี่ยให้มา 1.5 กิกนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เพิ่มให้เป็น 2 ไปเลยผมว่านั่นน่ะสิฮะนะครับ เรื่องของ internal storage นะครับความจุภายในตัวเครื่องก็คือ 16 กิกนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม storage อย่างที่บอกไปเป็น micro SD card ได้สูงสุด 32 กิกนะครับนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ 2,540 มิลลิแอมป์ ตัวผลคะแนน AnTuTu ออกมาแล้วนะครับจากที่ทดสอบไปผลคะแนนก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ 2377 คะแนนก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะ top เหมือนกันนะครับคะแนนอยู่ใน range 20,000 เนี่ยก็ถือว่าไหลแรงพอสมควรนะครับเห็นสเปคกันไปแล้วเดี๋ยวผมมาลอง ทดสอบเกมคร่าวๆให้ดูกันนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดูนะครับมาดูภาพสีสันกราฟิกเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีอาการกระตุกให้เห็นไหม นะครับนี่จะเป็นเรื่องของการ touch screen นะครับดอกแรกก็คว่ำแล้วครับ มือนั้นเร็วไปหน่อยเอาใหม่ขออีกที บายวืบ นี่ flip เป็นหนึ่งดอกนะครับ อีกทีครับนี่นะฮะ แถมไปอีก วืบนี่นะครับ อีกที นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับตัวภาพเนี่ยการ render ของภาพก็ มาเต็มนะครับสีสันค่อนข้างสดใส นะครับ touch screen ก็ตอบสนองทันท่วงที นะครับไม่มีแต้มให้ผมเก็บเลยเหรอให้ผมโชว์ท่าอย่างเดียวเลย นี่ชนต้นไม้คว่ำซะนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของหน้าจอการ touch screen แล้วก็การแสดงผลภาพนะฮะ ต่ออีกนิดนึง แถม อย่างนี้ลงไม่เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าลงไม่เป็นนะครับเจ็บซะโอเคนะครับพอหอมปากหอมคอ ทีนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะลองทดสอบก็คือจะเปิด YouTube ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะปรับขนาด เป็น 720p นะครับ Quality นี่นะครับเราปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปลองดูนะครับเรื่องของการ
วันนี้ก็มากับ episode 2 ของการแนะนำ
รับสัญญาณเน็ต
NAS
นะครับเรื่องของการแสดงผลภาพ
ใน episode 1 ผมแนะนำไปแล้วนะครับว่า NAS มันคืออะไร
แล้วก็เรื่องของระบบเสียงนี่ฮะ
ฟังก์ชันการทำงานหลักๆของมันคืออะไรบ้าง และประโยชน์ของมันมีอะไรพร้อมกับ
นะครับ สามารถปรับด้านหลัง
แนะนำวิธี setup คร่าวๆนะครับ
ได้เลยเรื่องของระบบเสียง
วันนี้เรามาดูการใช้งานโดยละเอียดของแต่ละฟังก์ชันดีกว่า
นี่ฮะ นะครับ
และคำตอบว่าทำไมคนถึงควรจะใช้ NAS และ NAS มีประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ก็ต่อจาก episode ที่แล้วเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเรื่องของการ setup ว่ามันง่ายแค่ไหน
เสียงที่ออกเนี่ยก็จะออก จากด้านล่างของตัวสมาร์ทโฟนนะฮะ
ย้อนกลับไปดู episode ที่ 1นะครับ วันนี้เรามาต่อ
ค่อนข้างที่จะ
เพราะเรา setup กันเสร็จแล้วนะครับกับโปรแกรม
ดังพอสมควร นะครับ
ASUS Control Center นั่นเอง กดเข้ามาจะขึ้นสถานะว่า ready นะครับกับ NAS AS 602T ตรงนี้
ทุกอย่างค่อนข้างที่จะคมชัดพอสมควร
ก่อนอื่นกด Open ก่อนเลยครับ
นะครับที่ความละเอียด 720p
มันจะเปิดเป็นเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้เรา login username
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของตัว LG AKA นะครับนั่นก็คือตัวลูกเล่นของเขานี่นะครับที่ผมให้ดูตอนแรกมันก็จะมีในโหมดของกล้องถ่ายรูปนะครับเราสามารถถ่ายกับตัวการ์ตูนที่เป็นไฮไลท์ของตัว AKA นะครับนี่ให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ปึ๊บเราก็สามารถถ่าย เก็บไว้นะครับหรือใครจะถ่ายเซลฟี่เอาหน้าตัวเองคู่กับ AKA นี่มีเขินด้วยนะครับมันก็จะเป็นลูกเล่นหนึ่งที่เหมาะสำหรับสาวๆนะครับมีหลายตัวเลย นี่ฮะ นี่ยืนบนสมาร์ทโฟนตัวเองหล่อเชียวนะครับ ประมาณนั้น นี่ฮะ จะดูภาพนะครับนี่ ที่เราถ่ายไว้ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง LG AKA นะครับนี่ฮะ นี่ ก็จะมีลูกตานะครับตรงนี้เนี่ยจะสื่ออะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเครื่องมันดับไปนะครับเราจะปลุกให้มันตื่นเนี่ยกดแท็บ2ครั้งนี่ตาก็จะกระพริบนะครับให้มองไปทางไหน บริเวณนี้เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนหลายอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเรากำลังชาร์จแบตนะครับนี่ นะครับปึ๊บ ก็จะเป็นแสง นะฮะสักครู่ อ๋อยังไม่ได้เสียบปลั๊ก นี่ ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นแสงสีฟ้านะครับสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ลักษณะนี้ก็แบตเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ เกือบ 90% ก็คือเกือบเต็มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นสีเขียวนะครับหรือถ้า 1% เนี่ยแบตใกล้จะหมดบริเวณนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงจริงๆมันมีสีสีนะครับต่ำสุดนี่ก็คือสีแดงนี่ไม่ไหวแล้ว 1% นะครับตั้งแต่ 2% ขึ้นมาถึงประมาณสัก 30% เนี่ยก็จะเป็นสีส้มๆนะครับแล้วก็สีฟ้านี่ก็จะไล่ขึ้นมาจนถึง 80-90% นะครับสีเขียวก็คือ 100% นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงออกนะครับของตัวลูกตาของทาง AKA นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของฟีเจอร์ที่เป็น ตัวของวัดอุณหภูมิอากาศนะครับอุณหภูมิอากาศก็จะมี ชี้แจงให้เห็นตรงหน้านี้นะครับ แล้วก็ขยับลงมานิดนึงนะครับเวลาเราขยับตัว cover เนี่ยลงมาครึ่งหน้าจอก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆถ้าเกิดว่ามีสายเรียกเข้าที่เราไม่ได้รับหรือมี message ต่างๆก็จะแจ้งเตือนบริเวณนี้นะครับประมาณนี้ ครับก็ฟีเจอร์ของตัว LG AKA หรือ AKA นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบครันเหมาะสำหรับ เด็กๆสาวๆวัยมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งนะครับอย่างที่น้องบีบีบอกนะฮะจริงๆไม่เหมาะกับผมเลย ผมเอามาเล่นซะงั้นนะครับนี่ ก็ จริงๆบริเวณนี้เนี่ยก็สามารถเล่นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเวลาเราปลุกให้ตื่นเราเขย่าเนี่ยครับตามันจะลุกเป็นไฟนะครับมันบอกว่านี่ค่าก็ยัง fresh อยู่นะครับแล้วก็เรื่องของสีสันนะครับมีออกมาทั้งหมด4สีนี่ฮะนะครับเป็นสีขาวสีกรมท่าสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะครับนี่ฮะ ตัวอื่นที่ยังไม่ได้ตกแต่งในส่วนของ cover นะครับก็สามารถนำไปตกแต่งอย่างที่ผมบอกได้นะครับ จะทาสีจะเอาอะไรมาแปะหรืออะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะครับที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะครบครันในส่วนของการใช้งานนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทาง LG ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้ผมได้ลองรีวิว unbox ให้ดูกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกับพวกเราครับ OverclockzoneTV ซีซั่นที่ 2 กับผมได้ที่นี่เลยฮะ โคตรหล่อ